สนับสนุนโดย มองชู ทุกความต่างเราเข้าใจ
เนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี จากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พุทธศักราช 2564 ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย พระบรมมหาราชวัง ภาพหนึ่งที่ TOPNEWS ได้มีโอกาสบันทึกไว้ก็คือ พสกนิกรทุกเพศทุกวัยหลากหลายสาขาอาชีพต่างๆ สวมเสื้อเหลืองมาเฝ้ารอรับเสด็จ พร้อมบอกเล่าความรู้สึกต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างน่าประทับใจ อาทิเด็กน้อย2คนพูดถึงในหลวงว่า รักในหลวงมาก เพราะในหลวงสร้างโครงการมากมายที่เป็นประโยชน์กับประเทศ และปกป้องคนไทยตลอดมา
หนูรักในหลวงไหมครับ
รักค่ะ
รักมากเลยครับ
รักมากนะครับ
รักมาก
รักมากเลย วันนี้ร้อนไหมครับ
ก็ ไม่นะครับ
ร้อน หนูร้อนค่ะ
ไม่ครับ
มากับใครคะ
มากับแม่ยายแล้วก็น้าครับ
อันนี้น้องเปล่าคะ
แล้วก็ น้องสาว
ใช่ค่ะ
อ๋อ น้องสาว เคยเรียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของในหลวงไหมครับ
ก็มีอยู่บางครั้งครับ
ใช่ค่ะ
แล้วไปรู้สึกประทับใจอะไรยังไงบ้างครับ ทำไมถึงรักในหลวงครับ จากที่เราเรียนหนังสืออ่านเรื่องราวของในหลวงอะครับ
ท่านเนี่ย สร้างโครงการนู่นนี่นั่นเราก็แบบรู้สึกประทับใจแบบท่านสร้างเยอะมาก
<chuckles>
เรารู้สึกประทับใจ
เออ อา ๆ รู้ รักในหลวง เพราะอะไรถึงรักในหลวงคะ
เพราะในหลวงสร้างทุกอย่าง
เออ แล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็ปกป้องทุกคน
และนอกจากประชาชนคนไทยแล้ว ชาวต่างชาติสัญชาติอเมริกันทราบชื่อคือมิสเตอร์ซาชารี มาโลนี เป็นครูสอนภาษาอังกฤษได้กล่าวว่า ผมมาจากอเมริกาอยู่เมืองไทยมา2เดือน ผมทำงานเป็นครูที่นี่ วันนี้มาเพื่อถวายความจงรักภักดีต่อราชวงศ์ไทย ต่อพระมหากษัตริย์ พระราชวงศ์ และในหลวงรัชกาลที่9 ตอนที่ผมเป็นเด็กผมจำได้ว่าผมเห็นพระองค์ในข่าวทีวี ทำให้ผมอยากมาอยู่ในเอเชีย และตัดสินใจเดินทางมาเมืองไทย วันนี้ถือว่าเป็นวันที่สำคัญสำหรับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยไปเที่ยวพระบรมมหาราชวังมาแล้ว แต่วันนี้ผมมากับเพื่อนๆและครอบครัวที่เป็นคนไทย เพื่อถวายความจงรักภักดี ผมรู้สึกว่าทุกวันนี้หลายคนกล่าวโทษในหลวงในทุกเรื่อง ผมขอร้องว่าเลิกยุ่งเลิกกล่าวร้ายพระราชวงศ์กันเถอะครับ หยุดกล่าวร้ายในหลวงได้แล้ว พระองค์ทรงรักประเทศของพระองค์ ในหลวงรัชกาลที่ 9 และครอบครัวของพระองค์ก็รักประเทศชาติ ผมคิดว่าเราควรจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน ไม่ว่าจะมีมุมมองด้านการเมืองแบบไหนก็ตาม ขออย่ามาวุ่นวายกับพระองค์ เราใส่เสื้อสีเหลืองเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวง ทุกวันนี้ผมมาอยู่เมืองไทยได้มาสอนภาษาอังกฤษเพราะพระองค์ท่าน ผมมีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่ และหวังว่าจะอยู่ได้นานๆ ผมรักประเทศไทย และวันนี้เป็นวันที่ดี ผมดีใจที่ได้มาร่วมแสดงความจงรักภักดี
So my name's Zachary. I'm from USA. I have been in Thailand for 2 months and I come here to be school teacher. Today I come to support the monarchy and support the king, his family, and his late father. When I younger, I remember I see his father on the television, on the news, and then always want to come to Asia. So I choose to come to Thailand. And today is special day for me. I have been to the palace one time before, but today come with all my friends, Thai family, to support the monarchy. And I think today so many people blame the king for everything. Just leave the monarchy alone. Do not attack the king. He loved his country. His father, his family loved this country. So I think must respect him no matter what your political view. Just leave the monarchy alone. So today we can wear yellow to support our king, which we love. And the monarchy, the king, allow me to come to Thailand to teach English. And I'm happy to be here. I hope I can stay a long time. And I love Thailand. So today is great day, good day to be here. It's beautiful day with Thai royal family. So thank you.